พี่น้อง มาเบิ่งทอดไข่
กับ
ข้าวเช้าก่อนไปทำงานครับ ครับ ให้กินร่วมกันเด้อครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กินข้าวเช้าครับ
คนไทยคนลาวคนไทยในต่างแดนจ้า มื้อนี้ สูตรอิหยังวะทอดไข่ใส่ปลาแดกจ้า สูตรอันนี้ของบ่าวค้อแซ่บคือเก่าแหละจ้า เอาเลยลูก จวดเลย มื้อนี้ข้าวสวยพี่น้อง ลองคนอีสานกินข้าวสวยลองคำเบ้อเร่อ
พ่ออร่อยไหม พ่อชิมยัง
บ่ <laughs> เต็มปากเต็มคำ แซ่บตัวหน่อยจ้ะ
เนี่ย อันนี้พริกอะไรแม่
หายากเด้ หากินยาก ลองเบิ่ง สูตรหากินยาก
มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้อง บ่แม่นข้าวเหนียวแล้ว
อันนี้กินบ่อยนะจ๊ะ
กินทุกคาบ ก็เป็นข้าวเหนียวก็กินเดือนอิ่มอยู่ครับ ข้าวเจ้านี่กินแป๊บเดียวก็หิวข้าวอีก
ขอบคุณเอฟซีทุกคนนะจ๊ะที่โทรมากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวค้อ อันมีไลค์ มีอันคอมเมนต์หนึ่งว่า ยายเวียง ยายเวียงอยู่จังหวัดใด ยายเวียงเป็นหลานพ่อแลจ้ะ อำเภอบ้านแท่น เป็นคนบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิ อยู่มันอยู่เขตไอ้ ติดต่อกับไอ้จังหวัดขอนแก่น มันติดต่อกันส่วนมากไอ้พากันไป พี่น้องอยู่บ้านนะจ๊ะ ไอ้ส่วนมากพากันไปแต่ขอนแก่น ไปชุมแพ ไปภูเขียว เพราะว่าตัวจังหวัดชัยภูมิมันไกล แล้วก็เอฟซีหนึ่งว่า เพิ่นก็อยู่ท้ายบ้าน ไอ้แก้วเฮ็ดงานอยู่ ยายเฮ็ดงานอยู่ไส มาเฮ็ดงานอยู่ อันนี้ผมซอย 7 อ่ะ ต้องกระดาษ เสียความพี่น้อง ลูกสาวกับแม่
จ้า
แซ่บบ่เจี๊ยบ
แซ่บจ้า
สูตรทอดไข่ใส่ปลาแดก เอาเคยกินแต่ทอดเจียวไข่ใส่อัน
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาใส่นี่
ไม่ใส่รสดีน้ำมัน ไม่ใส่
บ่ตาใส่น้ำแต่ปลาแดกอย่างเดียว แซ่บบ่ กินหลายๆ ไม่ได้ มันกำลังเฮ็ดงาน ถ้ากินหน่อยเขาก็เมื่อย กินแล้วก็ มีกำลังทำงาน มันที่ทุกคนนึงอะได้อ่าน คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ แต่ แม่บอกพ่อเขียนบ่เป็น อยากเขียนตอบพี่น้องอยู่ แต่เขียนบ่เป็น
กำลังหัดจัด
กำลังฝึกจากลูกอยู่ สิพยายามพี่น้องสิพยายามดีใจจ้ะดีใจ มีความสุขอีกอย่าง ที่ได้อ่านที่ได้ตอบ แต่ก็ได้อ่านทุกคอมเมนต์ อยากตอบอยากหยังอยู่ หัดไปเรื่อยๆนะจ๊ะเนาะคนเฮามันใหม่
จ้า
มันบ่เป็นมันก็ต้องเป็นเพราะว่าเขา ก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆ มันอยู่ในพื้นที่ก็ได้ท้องนะพี่น้องเนาะ ก็บอกแม่บ่คอยได้ว่ากดหม้องใดเฮ็ดหม้องใดบอกนำแน่ บ่เฮ็ดบ่เป็นอีหลีฮู้แต่เป็นแต่รับ แต่โทรส่ำนี้ก็ว่ามันเก่งแล้วพี่น้อง
เล่นไล่เลยก็ถึง
เล่นบ่เป็นหรอกพี่น้อง
กดยังก็ต้องแน่ให้บอกครับ
ถามแต่ลูก ถามข่าวตามาว่าปวดฟันหายไป หายดีแล้วแม่นบ่ตา
หายดีแล้วครับพี่น้อง แบบหลายบทกรรมนะครับพี่น้อง
เพิ่มบ่
เพิ่ม
เพิ่มบ่ตาเพิ่ม ตาบ่เคยกินข้าว ทอดไข่ใส่ปลาแดกใส่ปลาร้าปลาแดกปลาร้า มันติดใจ พี่น้องลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ยจานที่สองแล้วพี่น้อง จานสองแล้ว แซ่บหลาย ทอดไข่ใส่ปลาแดกมันนะ
ไปกินแปลกๆมาสิตา
เป็นอาหารแปลกๆเลยครับ ไม่ค่อยได้กินนะครับ
กินแปลกๆเรื่อยๆแม่นบ่ ในมื้อรุ่น ต้องเรียกว่าสิตำมัน ผลไม้สู่พ่อกินได้
จ้า
อยากกินบ่ตา อยากลองอยู่แม่นบ่
ลองมือ
คนเฮาไม่ลองไม่รู้แม่นบ่ตา โอ้ยเจอลูกโดดก็ย้านเด้อ เอาคำไม่แย่ลูก เป็นคนแบบเสียงที่แซ่บเลยนะจ๊ะ กินไม่ไข่เนาะ มันหากินยากว่ะ กินแน่บ่ไข่ไปก่อนเนาะ
อะไรน้ำพริกปลาทู
<laughs> นี่ก็หากินยากพี่น้องหากินไปแล้ว ตลาดไม่มีขายหรอก หากินเองไม่ให้กินเอง แต่พริกป่นลงกะเอาชูรสลงใส่ บีบบักนาวลงน้ำปลาใส่ ก็แล้วแล้วพี่น้องเฮ็ดยากคักหลาย สูตรหากินยาก แต่มาแม่บ่ค่อยสรรหาแต่ของ เก่าๆมาเฮ็ดสู่หมู่กิน ของหากินยาก ว่าผู้เฮ็ดก็โบราณนะพี่น้องก็เลยรู้จักหาของโบราณมาเป็น ว่าเถอะ กินผักเก่งแต่ว่า
ผักชี
นี่ละอยู่กับแม่หัดกินผักมา กี่บ่าวก่อยบ่กินผักพี่น้องเอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวคือแต่อันนี้ ผักหอมที่เพิ่นใส่ให้ก็เก็บออกเบิด แต่ใหญ่ขึ้นกินเป็น พี่บ่พากันกินอีหยังเลยเมนูบ่าวขอแต่น้อยนี่เด้ มีแล้วนี่ ทอดไข่กินแล้วก็ไปโรงเรียน กับน้องสองคน กินก็แซ่บอยู่แต่ละ
จะหมดแล้วจ้ะ ไข่สูตรน้ำปลาแดก
พ่อจะแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง พ่อเบิดจานที่สอง มันการันตีแล้วกินเบิ่งเอง แซ่บบ่แซ่บ อย่าบอกว่ากินจานที่สามเด้อ
จานสองนี่เริ่มหมดแล้วครับ
อาจารย์เริ่มเต็มที่แม่นบ่จ๊ะ แล้วมากินในจานเดียวเนาะอันที่สองมันแสดงว่าสุดยอดแล้ว
ยอดทอดไข่ใส่ปลาร้าปลาแดกปลาแดก
ของหากินยากจังว่า
ผักกาดดองก็อร่อยจ้ะ
แม่คือแต่ละเที่ยหาแต่แนวกินยาก
มันออกเปรี้ยวๆครับ
กินยาก
จ้ะ
ออกส้ม
เอากระสุนพันมาตา จะตามซื้อล่ะ
เพิ่นบ่น่ะเขา เจ้า
โอ้ย
ได้ นะ บ่
กินหลายบ่ได้ดอก รักษาหุ่น ให้มันสิอ้วน
หมักน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวจะกินแล้วครับจะกินเขาเป็นของหวาน หมักใหม่
โอ้ย แล้วคนกินผักเก่งพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่กินกินได้นำหมู่ว่ะ เดี๋ยวแล้วกินเบิด
จ้ะ
มันไปยกกระดาษ แบบทุ่นๆ เลย โอ้ย ยุงกะหลาย โอ้ย แม่ ตีกันนะ
อิ่มแล้วพี่น้อง หยิบเอาน้ำให้พ่อเลย
จ้ะ ขออนุญาตเอาน้ำก่อนนะจ๊ะ
อย่าลืมติเตือนติชมให้ได้เด้อจ้ะ แม่เฮ็ดจั่งซั้น แม่เอานี่มากินแหน่ คอมเมนต์มาเด้อ แม่เฮ็ดหยังให้กิน พี่แม่ก็สิบอกคือกัน
น้ำจ้ะ
สิบ่ออกว่าสิเฮ็ดหยังสู่พี่น้องกินเด้ อันนั้นก็ อันนี้กันนะท่านพี่น้อง คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่จ้ะ หลังไมค์กันนะจ้ะ แล้วโลแกน แซ่บคือเก่า บ๊ายบายจ้า
สวัสดีครับ